เคยได้ยินกันไหมกับคำว่า Jack of all trades Master of none นะฮะ หรือที่เรียกกันง่ายๆว่ามนุษย์เป็ดนั่นเอง แต่เดิมทีแล้วความหมายของคำนี้เนี่ยมันไปในทิศทางบวกมาก่อน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้ยศจะมา sum up ให้ฟังครับ ทีนี้ย้อนกลับไปครับในช่วงศตวรรษที่ 14 นะฮะตอนที่ชาวตะวันตกเนี่ยเขามีการเรียกชื่อคนในสมัยนั้น เขาก็จะมีการเรียกชื่อย่อกัน โดยผู้ชายทุกคนเลยเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าแจ็คทั้งหมดนะฮะซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยมักจะเป็นกลุ่มคนที่เขามีการทำงานค่อนข้างจะเยอะครับ เพราะว่ารายได้ของเขาเนี่ยไม่ค่อยเพียงพอ อย่างเช่นการเป็นช่างทาสีบ้าง การทำงานพาร์ทไทม์บ้าง หรือเป็นช่างก่อสร้างบ้าง ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยเก่งงานชนิดไหนเป็นพิเศษนะครับ แต่เขาสามารถทำได้ทุกอย่าง ก็เลยเกิดวลีที่ขึ้นชื่อมาว่า Jack of all trades ขึ้นมาก่อน ซึ่งหมายถึงคนที่เขาทำงานเป็นหลายด้าน ซึ่งเริ่มต้นคำคำนี้เนี่ยมันก็เป็นความหมายในเชิงบวกนะฮะ จนกระทั่งมีใครบางคนเนี่ยมีการต่อประโยคเพิ่มเติมออกไปด้วยคำว่า Master of None ครับ พอถูกเพิ่มขึ้นมาเนี่ยในปลายศตวรรษที่ 18 ครับ ก็เลยทำให้วลีนี้คนที่ถูกพูดถึงเนี่ยมักจะไม่ค่อยพอใจ นับตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเพราะอะไรครับ เพราะว่ากลายเป็นว่าจากคนที่มองคนกลุ่มนี้เนี่ยมีความรู้ที่ค่อนข้างจะหลากหลายทำงานเป็นหลายอย่าง ซึ่งถือว่าเป็นข้อดี พอมีการเติมประโยคท้ายขึ้นมา มันกลับกลายเป็นข้อเสียขึ้นมาซะงั้นทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้น หรือการทำงานเหล่านั้นทำได้แต่เพียงแค่ผิวเผินเท่านั้น จากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับวลีนี้ก็คือ Jack of all trades Master of none นะครับก็ดูเหมือนเป็นประโยคที่ใช้งานเป็นเหมือนแบบมนุษย์เป็ดครับ ที่มากไปกว่านั้นคือคำจำกัดความของคำนี้เนี่ยในยุคปัจจุบันกลายเป็นคำนิยามของคนทั่วไปในยุคนี้ไปแล้ว เพราะหากมองกันดีๆ การจะทำสิ่งใดจนกลายเป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องนั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะ และเวลาที่เรายิ่งรู้อะไรมากยิ่งขึ้น แปลว่ามันก็ยังมีอีกหลายเรื่องครับที่เราไม่รู้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคำนี้อาจใช้เหน็บคุณไม่ได้เลยก็ได้นะครับ หากเรานิยามตัวเราเองว่าเราเนี่ยเป็นคนทำงานในลักษณะแบบไหน เพราะอย่าลืมว่าทุกคนนั้นก็มีคุณค่าในตัวของคุณเองอยู่แล้วครับ